สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้อง พี่น้อง วันนี้ก็มาถึงบ้าน เอฟ ซี แล้วนะพี่น้องนะ บ้าน เอฟ ซี ที่ยายไทยไทยมาหาเขานะคะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นมาอยู่กับสวนของเขาพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูต้น พี่น้อง บ้านเขามีสวนเนาะ ตอนนี้ก็กินน้ำกินท่าเรียบร้อยแล้วยายก็เลยเดินออกมาพี่น้อง นี่คือต้นลูกเชอรี่นะพี่น้องนะ เห็นไหมคะ นี่ เห็นไหม นี่แดงเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่พี่น้อง แดงเต็มต้นเลยนี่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 เห็นไหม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  เขาปลูกแต่เขาไม่กินแต่ยายจะชิมก่อนพี่น้อง ยายจะชิมสักลูกก่อน กินบนต้นนี่แหละพี่น้องมันอร่อย ชิมก่อนค่ะ อืม พี่น้องหวานเจี๊ยบเลย พี่น้อง ต้นนิดเดียวเองพี่น้องเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหมพี่พี่น้องต้นแค่นี้ แต่ว่า แดงเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้อง เห็นปะค่ะ นี่ คนที่เขามีสวนนั่นนะพี่น้องเขาก็ไม่ค่อยกิน เห็นไหมคะ เครื่องบินก็ผ่านหน้าบ้านพี่น้อง เขาก็อยู่ไกลจากบ้านยายประมาณขับรถมาครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เอฟ ซี ท่านนี้นะ เครื่องบินก็พี่น้องเอ้ยทนเอาเนาะ <laughs> เดี๋ยวกินลูกนี้อีกพี่น้อง กินให้เห็นเห็นนี่แหละ นี่ อืม พี่น้องเอ้ยอร่อยมากเลย กินต้องกินลูกแบบ แดงช้ำๆพี่น้อง แดงช้ำๆ มันถึงจะสวยมันถึงจะอร่อย เพราะว่า เนาะเขาเอามาปลูกนะพี่น้องแล้วปลูกในพื้นที่เขามีพื้นที่เยอะเนาะเขาก็ปลูกได้เนาะ จริงมือเดี๋ยววันไหนยายจะเก็บเม็ดไว้พี่น้อง เอาไว้เวลาที่ไปเมืองไทยจะไปเอาไว้ให้ญาติพี่น้องปลูกมั่ง เขาจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ต้องทดลองเนาะ เดี๋ยวคราวหน้ายายก็จะพกไป กะว่าสัก ตากให้แห้งสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ พี่น้องดูเด็ดสุกแดงเต็มต้นเลยนะคะพี่น้อง ถ้ายายอยู่นะพี่น้องเอ้ยไม่เหลือ <laughs> ถ้ายายอยู่ตรงนี้นะพี่น้องไม่เหลือ พี่น้องจ๋า ถ้ายายอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องไม่เหลือค่ะ หมดหมด รับรองได้หมด โอเคนะคะ พี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่บ้าน เอฟ ซี นะคะ พี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เห็นต้นก็มาถ่ายให้ดูค่ะ สัตตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายหน่อยเด้อ ขอบพระคุณนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพนะคะ พี่น้อง นะคะ พี่น้อง อยู่ตรงปากเนี่ยค่ะ เราก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะ พี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพเนอะ แล้วก็กดตะไคร้ใบมะกิ่งให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ กับกำลังแดด <laughs> สวัสดีค่ะ